อ่ะลงเยี่ยมลูกค้าพร้อมกันนะครับ
โอ้ยแกฝนตกไปใจ
ครับฝนตกดีเนาะทางนี้
โอ้ยตกที่ฝนตก
<laughs> เออ
งานหยัง กูสิมาเยี่ยมมันนี้ถ้าเรียกหนังเก็บส่งใช่ไหมมันเป็นเปรก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊
จ้าสวัสดีค่ะมีหยังวะ เวลาเนาะ แม่กูมายืมมันนี้แม่ค้ากูผู้เปลี่ยน กูก็เลยไปทำงานอย่างน้อยหน่อยเนาะ
ข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว
ได้อะไรมามั่งวันนี้
มีสบู่เบอร์สามครับสีชมพู
อ๋อ
กล่อง
กาแฟก็สีดำก็ได้มาใช่ไหม
สีดำมีอยู่ครับเจ๊ ขาดเขียวอ่อน <laughs> โอ้
สีดำสีดำเหลืออยู่ก็เอามาสักสี่ซองก็ได้
สี่ครับผม
สี่ห่อสี่ห่อ
จ้ะ
ยัง เออ สามหรือสองนะ
โทรศัพท์มือถือถึงหมดเลยเนาะ
เพราะว่ามันเหมือนตัวที่ไหนสวงเส้นของนี้ สองบาท ยี่สิบหก เดี๋ยวเลิกแป๊บนึงรอ
ครับ
สีเขียวได้มาไหม
เขียวอ่อนกำลังเดินทางมา
ได้มาสองอย่างเหรอ
ครับได้มาสองอย่าง
สองอย่างก็มีเนาะกูข้าวเหนียวแดงไม่รู้เลย
ครับ ตกดีจริงๆนะฝน
อืม
ครับ
ไปเบิ่งมันเหลือหลายไปไหน
ครับผม
เดี๋ยวมันแก้ไปหมด
มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก <laughs> โอ้ยังเหลืออยู่ตัวเจ๊
ยังเหลือ
สีชมพู
เหลืออยู่
เออชมพูเหลือ
เหลือเยอะอยู่
ครับเหลือเยอะอยู่
ถ้าเหลือเยอะก็เอาแต่กาแฟหกก็ได้เด้อ
ได้ได้ครับผม อันนี้เท่าไหร่เจ๊นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวแดง
ฮะ ห้าบาท <laughs> อ่า มีอะไรกินได้อีกเนาะ
เอาเยอะ
<laughs> โอ้มีหมู กินเลยบ้างแล้ว <laughs> เอาแต่ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาอะไรนะ
ไปบ้านไหนมา
มาจากเอ่อหนองพลวงครับผม เลาะมาเรื่อยๆ เหลืออีกสิบห้าบาทนะ มีอะไรนะ อ่ะขนมปัง อันนี้อันเท่าไหร่เจ๊
สิบบาท
สิบบาทน้ำมะพร้าว โอ้ยังทอน หกเนาะครับผมอยากอยากให้
เมื่อกี้ฝนตกอยู่ที่บ้านอะไร
เออตรงนี้มาตรงนี้ยังไม่ตกเลยครับไอ ไอบ้าน บะนี่ยังไม่มี พอเข้ามานี่แหละถึงมีน้องอีดำ ตกแรง เรียบร้อยออเดอร์